เรื่องของนบีซอและสมูด หลังจากยุคของนบีฮูดอะลัยฮิสสลามผ่านไป ได้มีชนเผ่าหนึ่งที่ชื่อว่าสมูดตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณหุบเขาหินอันสวยงามระหว่างฮิญาซและชาม ซีเรีย พวกเขาเก่งในการเจาะภูเขาและสร้างบ้านเรือนจากหินแข็งมีทรัพย์สินมากมายและชีวิตที่สะดวกสบาย อำนาจที่นำไปสู่ความหลงผิด แม้จะได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าแต่ชาวสมูดกลับหลงในอำนาจและทรัพย์สิน พวกเขาบูชาเจวิตไม่ยอมเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวและใช้ชีวิตอย่างหยิ่งยโส อัลลอฮ์จึงทรงส่งนบีซอและผู้มีเชื้อสายจากพวกเขาเองมาเป็นศาสนทูตเตือนสติ การตักเตือนของนบีซอและนบีซอและกล่าวกับพวกเขาว่า โอ้พวกประชาชนของฉันจงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เถิดเพราะพวกท่านไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ เขาเตือนให้พวกเขาระลึกถึงพระคุณของอัลลอฮ์ที่ทรงทำให้พวกเขาเป็นผู้ครอบครองแผ่นดินหลังจากชนอาด และเรียกร้องให้พวกเขาไม่ทำความเสียหาย การปฏิเสธจากคนส่วนใหญ่ แม้นบีซอและจะเป็นคนดีมีปัญญาและเป็นที่รักในหมู่ชนแต่เมื่อเขาเรียกร้องให้บูชาอัลลอฮ์เพียงองค์เดียวคนส่วนใหญ่กลับปฏิเสธและกล่าวว่า ซอและเจ้าก็เคยเป็นผู้ที่เราคาดหวังความดีจากเจ้านี่นา เจ้าอยากให้เราทอดทิ้งสิ่งที่บรรพบุรุษของเรานับถือหรือ อัศจรรย์แห่งอูฐจากพระเจ้า เพื่อเป็นการยืนยันความจริงของเขาพวกเขาจึงท้าทายซอลิว่า ถ้าเจ้าพูดจริงก็ขอให้มีกิริยาอัศจรรย์บางอย่างเช่นให้อูฐตัวหนึ่งออกมาจากหินก้อนนี้ ด้วยอำนาจของพระเจ้าอุทเพศมีตัวใหญ่ก็ออกมาจากก้อนหินเบื้องหน้าอย่างน่าตกตะลึง ซอและกล่าวว่า นี่คืออูฐของพระเจ้าเป็นสัญญาณสำหรับพวกท่านจงปล่อยมันกินในแผ่นดินและอย่าทำร้ายมันมิเช่นนั้นบทลงโทษจะตามมา การท้าทายและทำลายอูฐ แทนที่จะเชื่อและยำเกรงพวกหัวหน้าเผ่ากลับปลุกปั่นผู้คนและสุดท้ายชายกลุ่มหนึ่งได้ฆ่าอูฐตัวนั้นอย่างอุกอาจ พวกเขาฆ่าอูฐตัวนั้นและกล่าวว่าโอซอและหากเจ้าเป็นศาสนทูตจริงก็ขอให้บทลงโทษที่เจ้าขู่มานั้นตกลงมาสิ การรอคอยบทลงโทษสาม วันนบีซอและกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า พวกท่านจงเพลิดเพลินอยู่ในบ้านของพวกท่านอีกสามวันแล้วบทลงโทษจะมาถึงนั่นคือคำมั่นจากพระเจ้าที่ไม่ผิดพลาด การลงโทษจากพระเจ้า หลังจากครบสามวันฟ้าก็ส่งเสียงคำรามแผ่นดินสั่นสะเทือนและคลื่นเสียงรุนแรงก็กระแทกชาวสมูทจนร่างไร้ชีวิต เสียงคำรามได้จับพวกเขาไว้และพวกเขาก็กลายเป็นศพนอนคว่ำอยู่ในบ้านของพวกเขา ซอและและผู้ศรัทธาระอดพ้นนบีซอและและผู้ศรัทธาเพียงไม่กี่คนได้รับการช่วยเหลือและเดินทางออกจากเมืองนั้นไป ข้อคิดจากเรื่องราวนี้ การท้าทายพระเจ้าและดูหมิ่นศาสนทูตนำมาซึ่งหายนะ ความมั่งคั่งและอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ไม่อาจป้องกันการลงโทษจากพระเจ้าได้ ผู้ศรัทธาจำนวนมากในอดีตมักมีจำนวนน้อยแต่พวกเขาคือผู้ที่ได้รับความเมตตาแท้จริง สัญญาณจากพระเจ้าไม่ใช่เรื่องเล่นและควรได้รับความเคารพ